ดีใจที่ได้มา
บางทีมันเป็นการไปให้กำลังใจ ไปให้ความสุข ไปเติมเต็มสิ่งที่ท่านขาด
พอเขาได้ภาพและความรู้สึกเขารู้สึกดีเราก็อิ่มเอมใจ
วันนี้นะฮะเรามาร่วมกิจกรรมของ Lumix and WichanPhoto โครงการถ่ายคนแก่ทั้งหมู่บ้านที่วัดตะโก้น้อยจังหวัดโคราชนะครับผมคือคนแก่ตามหมู่บ้านเนี่ยคือคนในสมัยก่อนนะเขาจะแบบว่าไม่ได้มีรูปตัวเองเป็นรูปถ่ายใดๆอย่างเงี้ยบางคนพาหลานพาคุณตาคุณยายมาเขาไม่เคยมีรูปคู่กันเลยนะ แต่เนี่ยคือเรามาทำเหมือนเป็นจิตอาสาเราจะมีช่างภาพเนี่ยมาถ่ายให้แบบฟรีๆแล้วมี การปริ้นจาก HP ปริ้นรูปแล้วใส่กรอบแจกให้เลย และอย่างที่พี่เม้งบอกไปนะครับ Lumix เราก็ขน กล้องมาสนับสนุน หลายรุ่นมาก มีรุ่นไหนบ้างพี่ไผ่
ตอนนี้เรือธงของเรานะครับเป็น S1 Mark II ในเวอร์ชันต่างๆ ในโมเดลต่างๆ S1 Mark II S1 R Mark II แล้วก็ S1 Mark II E ครับผม ตอนนี้
ก็คือขนมา support ช่างภาพ
ใช่มาทดสอบประสิทธิภาพให้ช่างภาพและทุกคนได้เห็นว่ากล้องเราสามารถที่จะถ่ายภาพความละเอียด ถึงขนาดว่าปริ้นเป็นรูปใหญ่ได้
เห็นว่าจะปริ้น8ตึก Lumix นี่
ไม่ถึงขนาดนั้นแค่สารวัตรนะ
อ๋อ สารวัตรก็ตัวแค่นี้เองนี่สารวัตร
ใช่สารวัตร
<laughs> นี่
ผู้กอง
มีหลายตัวมาก นี่ S1 Mark II ตัวใหม่ล่าสุดนะ และนี่ S1R Mark II ตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกัน อันนี้ความละเอียดแบบสูงมาก 40 กว่าล้าน อย่างที่พี่ไผ่บอกปริ้นได้ภาพที่ใหญ่ แต่ตัวนี้ก็ทำได้ ตัวนี้ก็ทำได้ แล้วก็มีสุดยอดกล้องวิดีโออย่าง S5 Mark II X มา นี่ เลนส์นี่คือ โอ้โห 70 200 24 105 แล้วก็มีอีกมากมายหลายตัวที่เขายังไม่ออกมาโชว์ มาเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆงานกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง นึกว่าอยู่งานบวชตอนนี้ เอ้ยแต่เดี๋ยวก่อน พาไปดู setup ก่อน setup ที่จะถ่ายคนแก่ทั้งหมู่บ้าน นี่ setup เรา background มีไฟนี่พี่อะไรครับ
พี่ออส
พี่ออนนะครับผมพี่ออนอยู่เซตไหนพี่
ครับ อยู่เซตนี้
เซตนี้เลยนะฮะพี่ออนมาจากไหนอะ
มาจากเชียงราย
โห มาเมื่อคืน
ใช่แต่จริงๆจริงมาจากกรุงเทพแล้วก็มาที่นี่แล้วเดี๋ยวก็กลับเชียงราย
อ๋อพี่ออนมาไกลมาก
ครับ
นี่มาด้วยใจล้วนๆ
ครับนี่ช่องไหน Lumix
Lumix ครับ Lumix
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆวัดตะโก้น้อยกันดีกว่าว่าเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะไปประชุมทีมงานทีม staff ก่อนนะครับผม
เดี๋ยวมาแบ่งงานกัน
นี่อาจารย์วิชาญ ประชุมก่อน
โอเคนะครับส่วนใหญ่แล้ว staff พวกเราก็จะเป็นทีมที่เราทำต่อเนื่องมา3 ปี 4 ปีแล้วแต่ก็มีสมาชิกใหม่เข้ามาบางท่านนะครับ ปีนี้เนี่ย <coughs> โฟของงานก็คือ เราจะเริ่มจากบูธ Panasonic ก็คือกล้องนะครับ เราต้องการช่างภาพตอนนี้ standby คือ3บูธบูธที่ 4 นี่ยังไม่ confirm ว่าชาวบ้านเขาจะถ่ายใช่ไหมครับอ่ะงั้นก็คือ4บูธครับคุณจุ๋มดังนั้นปีนี้เราก็เลยลัดขั้นตอนเราจะไม่ retouch เราจะต้องจบหลังกล้อง งั้นเดี๋ยวผมจะ mark ตากล้องก่อน พี่ออสจับคู่พี่พงษ์จับคู่ใครปีนี้ อยู่กับพี่จุ๋ม พี่อยู่กับ เฮดเราเหลือใครอีก head แฟลชเนี่ย ต้องมีตัว ถึงเรื่องแฟลชคนที่จะอยู่คู่กับพี่ มาครบยังไง เราจะถ่ายเป็น JPEG มาเราจะย่อให้เหลือ A4 ครับ แล้วทีนี้เวลาถ่ายมาเนี่ยใบแรกเราวิธีถ่ายนะครับเราจะให้เขาถือการ์ดใช่ไหมครับน้องวิวจะเป็นคนคุมฐานคุมการ์ดเหมือนปีที่แล้วช่างภาพจะต้องไม่ถ่ายจนกว่าน้องวิวแจกการ์ดกับแจกเบอร์มา แล้วพอถ่ายเสร็จเนี่ย เราจะถือใบแรกเอาไว้ แล้วกดไปจนกว่าเรามั่นใจว่าเราได้แล้ว ก็คือถ่ายแล้วช่างภาพจะต้องตัดสินใจเองลดให้เหลือเต็มที่3ใบซึ่งหนึ่งใน3ใบนั้นจะต้องมีใบที่มีเบอร์ติดอยู่ด้วย
ตอนนี้ทาง Lumix ก็ได้แจกอุปกรณ์กล้องและเลนส์เพื่อที่จะไป support ในการถ่ายภาพคนแก่ทั้งหมู่บ้านนะครับ จากที่เมื่อกี้ประชุมนะอาจารย์วิชาญบอกว่าเขาจะแบบลดกระบวนการในการ retouch ซึ่งเขาได้ทดสอบ product ของ Lumix แล้วว่ามันมีการ setting ที่สามารถ retouch น้อยมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาจารย์เขาจะ setting กล้องยังไงนะครับผมไปดูทีมช่างภาพของเรานะครับที่กำลัง set up ฉาก set up ไฟ เมื่อกี้เราเห็น 3 ฉากแล้ว ตอนนี้มีฉากใหญ่คือที่จะใช้ ถ่ายรูปครอบครัวตรงนี้นะครับ ช่างภาพแต่ละท่านก็ตอนนี้กำลัง set station ของตัวเองกันอยู่ ตอนนี้อาจารย์วิชาเราขึ้นไฟ top แล้ว น่าจะใช้ร่ม diffuse ตัวใหญ่อันนี้
โอเค ตัวเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีตัวเปิด LED มันชอบติดขึ้นมาเองมีต้องสังเกตเหมือนควันขึ้นเลยทุกงานเลย
ไฟนำ
ไฟนำมันนะพี่ต้องปิดไฟนำอันนี้เราก็เอาร่มใส่ได้เลย
ไฟนำ อาจจะปรับนี่ลงก่อน ไม่เอาระวังหัว
โอเคที่เหลือ
เดี๋ยวเราไปคุยกับช่างภาพกันสวัสดีครับพี่อะไรครับผม
พี่หญิงค่ะ
พี่หญิงวันนี้อันนี้ใช้กล้องอะไรอยู่พี่
ตัวนี้รุ่นไหนอะ
เป็นชินไนท์ S1 Mark II เป็นแต่เดี๋ยว เคยใช้ Lumix มาก่อนนะพี่
ไม่เคยเลย
มันใช้ง่ายมาก เดี๋ยวลองดู อันนี้พี่หญิงอยู่
ได้
station นี้
ใช่ค่ะ
เอ้ยพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
นี่ตอนนี้เรากำลังสอนช่างภาพเราตั้งค่ากล้องตามเพื่อที่ไฟล์ภาพที่ออกมาจะได้เหมือนกันใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ นี่พี่ติตีกำลังสอน set up กล้องอยู่
K 5600ครับ
White balance 5,600
ไปทีละอันนะนิติจะพาไป K 5600
ที่บอกครับ เดี๋ยวอาจารย์วิชาญจะมาสอน set up กล้องได้เหมือนกัน โอเค
Picture profile เดี๋ยวเราไปทีละอันนะ
อ่าใช่ค่ะ setting โอเค
เสร็จไหม
อันนี้
แล้วกดขึ้นหนึ่งทีครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็กดขึ้น
นี่มันนี่แหละครับ แล้วก็หมุนเลย
โอเค
5600เดี๋ยวอันนี้อาจจะต้องได้ปรับอีกครั้งนะครับเควิน โปรไฟล์สีใช้ sRGB ดูตรงไหนต้องให้ติติบอก
เดี๋ยวนะฮะ เข้าเมนูกันหน่อยครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวนะ ขออนุญาต
จะอยู่ในเลือกไปที่ Image Quality เราเลือก Color Space
Image Quality
Color Space sRGB
อ่าใช่ค่ะ sRGB ถูกแล้วค่ะ
เรียบร้อยครับ
โอเคsRGB Picture Style Portrait ครับ
Picture Style
เลือกไปละ โอเคเลือกนะ
โอเค Preview เป็น PowerPoint โอเค
เราจะ test เป็น
อันนี้หนึ่งอยู่ ขออนุญาตนะครับ
เอาเลย
โอเคงั้นเดี๋ยว
Come and sit here for a moment. Come and sit here for a while. The music and the atmosphere will make you happy and make you smile. Don't walk by. Give it a try. Don't walk by. Stay a while.
ตอนนี้คุณตาคุณยายก็กำลังแบบทยอย เข้ามารอภายใน พื้นที่ที่เป็น station ในการถ่ายภาพแล้วนะครับ เห็นว่าแต่ละท่านก็สูงอายุทั้งนั้นเลยสวัสดีครับยาย เป็นครับมาจากไหนครับเนี่ย
ตะโกค่ะ
อ๋อ แล้วแบบรูปถ่ายแบบอย่างนี้มีเคย
โกรูปถ่ายอยู่บ้านมีอยู่
มีอ๋อมีอยู่ใช่ไหม
จ้าจ้ารูปถ่ายมีเออ
ได้ครับพร้อมไหมครับคุณยาย
ฮะ
พร้อมถ่ายไหมครับ
พร้อมจ้ะ
พร้อมแล้วนะ
จ้ะเดี๋ยวจะมาให้เขาทำผมไปตรงนี้ก่อน
นี่คุณยายเพิ่งทำผมเสร็จนะครับ
เสร็จแล้ว
โอ้ยสวยเลยอ่ะของครับของพร้อมถ่ายเลยไหมครับเนี่ย
พร้อม
พร้อม <laughs> เดี๋ยวตอนถ่ายยิ้มเยอะๆเลยนะครับ อันนี้
ยิ้มได้แค่นี้แหละ
นี่ยิ้มได้อีกยังยิ้มได้อีกฮะ <laughs> ตาพร้อมไหม พร้อมถ่ายไหม
พร้อมได้ครับ
พร้อมถ่ายนะ ยิ้มเยอะๆเลยนะ ตอนถ่ายอ่ะ
ครับครับ
เอาแบบสนุกสนานได้เลยนะฮะได้เลย กินอะไรมายังคะเนี่ย
ยังเลยครับ
นี่กินอะไรสักหน่อยไหม ทำผมแต่งหน้าอะไรหน่อยไหม อ๋อได้เลย ได้เลยฮะ เดี๋ยวรอเข้าเซตเลยนะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะนั่งพักก่อน เดี๋ยวให้อาจารย์ท่านเซตไฟเซตฉากให้แบบว่าออกมาดูดีก่อนนะครับผม ได้เลยครับเราไปดูตรงส่วนปรินเตอร์กันบ้างดีกว่าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาดูส่วนปรินเตอร์บ้างอันนี้แบบว่าเห็นว่ามีเครื่องเดียวเครื่องใหญ่เลยอันนี้แบบว่าความเร็วในการปริ้นนี่แบบดูจากปริมาณของคุณลุงคุณป้าแล้วแบบมันทัน
ครับ ครับ ทันครับ มีความเร็วที่เร็วครับเครื่องนี้ความละเอียดสูงแล้วก็พิมพ์งานได้สดสวย
มัน เร็วด้วยแล้วละเอียดด้วย
ใช่ครับ ละเอียดด้วย
สามารถแบบภาพนี่คืออยู่ได้แบบว่า
โอ้เป็นร้อยปีครับตัวหมึกที่เขาการันตีมาของทาง HP ครับ
ครับ
เขาให้แบบว่า การันตีเลยว่าอยู่ได้นาน
มันเท่าไหร่ต่อวิ
รูปหนึ่งนะครับถ้าเป็น A4 เนี่ยอย่างเราจะวางในไซส์ของ A4 3 รูปติดกันนะครับระยะเวลาในการพิมพ์3รูปนี้จะอยู่ประมาณ2นาทีครับ
แต่มันก็มีความละเอียด
ละเอียดด้วยครับ
เนี่ยอย่างที่เห็นนะเซตใหญ่เนี่ยปีนี้อาจารย์วิชาบอกปีนี้พิเศษหน่อยมีบูธสำหรับครอบครัว บางท่านอาจจะแบบไม่ได้มาท่านเดียวเนาะมีลูกหลานหรือมาเป็นคู่เราก็มีบูธสำหรับครอบครัวให้รอบนี้พิเศษหน่อยมีบูธนี้ขึ้นเพิ่มขึ้นมาปีนี้เรามีบูธครอบครัวเพิ่มขึ้นมา
ใช่แล้วก็แจกไฟล์ด้วยครับเราจะมีสแกน QR code จะเข้าไปที่ Drive เลยเข้าไปโหลดรูปได้เลยครับ
เพราะว่าทุกปีเห็นแบบว่ามีเอาลูกหลานแล้วแบบว่าปีนี้เราเลยเพิ่มใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่จะได้มีรูปทั้งรูปเดี่ยวคุณตาคุณยายบางทีก็รูปคู่นี่ก็ถือเป็น Family เหมือนกันนะบางทีคุณตาคุณยายท่านยังอยู่ทั้งคู่อ่ะถ่ายคู่กันก็ให้ไปลงบูธนู้นได้เลย
อ๋อโอเคครับผม
โอเคครับ
ถามหน่อยอันนี้อยากรู้อันนี้คือพี่นักบอกมานี่เลยอ่ะอยากรู้ว่าอันรู้กิจกรรมได้ยังไง
ใช่ ก็คือด้วยทางพี่ที่เขาทำเครื่องหอมคุณหอมไทยเนี่ยเราแบบได้รู้จักกันแล้วก็เขาก็สนับสนุนที่นี่มาหลายแบบหลายครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็มีน้องทีมงานที่แบบได้เคยรู้เกี่ยวกับงานนี้จริงๆด้วยอะไรเงี้ยน้องก็
อ๋อ อ๋อ ครับอันนี้สบายๆนะพี่ดิผมแค่อยากรู้เฉย
อยากมาใช่ ใช่ใช่ผมอยากมาแล้วก็มอนี่มาก็อยากสบายๆแบบว่าให้ทุกคนสบายๆก็มาได้มาเห็นแบบสถานที่จริงๆอะไรเงี้ยครับได้เห็นแบบว่างานจริงๆว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมใช่
ๆครับ อ๋อ พอตอนแรกคิดว่าพี่แบบมาทำงานแถวนี้
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ขี่ขับตรงมาจากกทมเลย
ก็เลยแบบ ก็เลยแค่อยากรู้ ขับตรงมาเลยรู้ได้ยังไงทำไมถึงมาไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ครับผม
อันนี้อยากรู้เอง
<laughs>
<laughs> ครับผม
ดีก็เป็นกิจกรรมดีๆเนาะกิจกรรมหนึ่งก็ดีๆครับได้มาเห็นคนเยอะดีมีผู้ใหญ่มากมายเลยที่นี่
ได้โอเคพี่อยากรู้แค่นี้แหละเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผม
ได้ ครับ
พี่กี้พี่ก็บอกให้แคนดิดพี่นิดนิดหน่อยหน่อย
ได้สบายๆขอบคุณครับ
ได้เลยครับผมครับแล้วตอนนี้อาจารย์วิชาญก็ได้ลงพื้นที่ดูเลยนะครับว่า ค่าแสงไหนที่จะเอาไปปริ้นเนาะมีการ test print หลายแสงมากว่าเอาแสงที่ที่สุดเพื่อที่จะปริ้นออกมา ตอนนี้รูปภาพเราได้ออกมาแล้วนี่เป็นไงเดี๋ยวเราจะเอาไปมอบให้กับคุณลุงคุณป้า นะครับ เราไปรอบบ่ายกันต่อดีกว่า นี่ เดี๋ยวเราจะแบบว่าแจกรูปให้กับนี่รูปเสร็จแล้วนี่
คุณตาคุณยายท่านใดที่ยังไม่ได้ถ่ายภาพนะครับ
ดูก่อนรูปเสร็จแล้ว
ขอความกรุณาเชิญขึ้นไปถ่ายภาพนะครับเราจะได้เร่ง
ถือไว้ก่อนนะครับถือไว้ก่อนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จิตอาสา สุกหรือยังมาหลับเด้อ ป้าหนู
ภาพชุดแรก
สวัสดีครับ เรากำลังมอบภาพชุดแรกให้กับคุณตาคุณยายนะครับจำนวน10ท่านแรกนะครับผม
จากสตูมาแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเป็นนาทีที่เร้าใจมาก
นี่ ยิ้ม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 หน่อยได้ไหมครับยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มหน่อย
ที่เราจะได้เห็นภาพของตนเอง
ยิ้มหน่อยนะครับ
ครับ
คุณแม่เป็นไงรูปเป็นไงบ้าง
มายืนเป็นหัวแถวฉันด้วย
สวยเลยลูก สวยคือเจ้าของนะวะ
อุ้
พี่น้องเห็นไหมพี่น้อง
สวย
ย
เห็นภาพไหมถ้ามี
สวยคือคนถ่าย
นี่
ภาพของตัวเองออก
นะ
สวยผมคนถ่ายรอ
มาจับเลยครับ พี่น้องถ้าเห็นภาพของตัวเองมาจับเลย
อันนี้ แม่แบบว่ามีรูปอันนี้อยู่เคยถ่ายรูปอย่างงี้ปะ
ป้าลีป้าสำลี มาถ่วง
ถ่ายรูปอะไรรูปที่ถ่ายเลย
ใช่
มีค่ะ
มีอยู่นะ
มีบานใหญ่
นี่
มีโลคอยเอาให้ตาเนี่ย
อ๋อรอของตาอีกแล้วได้ถ่ายคู่กันไหมเนี่ย
ไม่ได้ถ่าย
นี่เมื่อกี้เขามีให้ถ่ายคู่กันด้วยนะไหม
เหรอ
เอาไม่เอาแต่พาตาไปถ่ายได้ไหม
เดี๋ยวให้ตามาก่อน
ตาไปไหนแล้ว
ตาไปกลับไปบ้านก่อนเดี๋ยวเอารถไปเดี๋ยวก็มา
อ๋อ เดี๋ยวมันมีอีกเซตหนึ่งเดี๋ยวรอตามมาเดี๋ยวไปถ่ายคู่แล้วจืดถ่ายด้วยกัน
เดี๋ยวยาย
ได้
ตามตาไปถ่าย
ได้เลยครับ
ตามมาดา
ตากับยายได้รูปเดี่ยวไปร้านนี้เขามาถ่ายรูปคู่กันนะเซตคู่เราเซตใหญ่ไปเลยนี่ ตอนนี้ครับเราก็กำลังจะไปตามบ้านสำหรับแบบผู้สูงอายุบางท่านที่แบบไม่สามารถเดินทางมาที่นี่ได้เนาะ นี่ทีมถ่ายเรา
เดี๋ยวเรากำลังจะไปถ่ายข้างนอกแล้ว
ก็ความรู้สึกแรกก็รู้สึกว่าดีนะได้ให้โอกาสกับคนที่แบบว่าไม่ได้มา เขาอยากมาแล้วมาไม่ได้ อะไรเงี้ย ผู้ป่วยคุณตาคุณยายที่เขา มาไม่ได้ ก็รู้สึกดีนะ
ครับพี่หญิงเป็นไงบ้างถ่ายเสร็จแล้ว
เฮ้สบายวันนี้คนไม่เยอะสนุกดี
กล้องเป็นยังไงบ้างคะที่ลองใช้วันนี้ที่เราคุยกันเมื่อเช้า
อ๋อเออใช้ง่ายนะแต่ว่าอาจจะพี่อาจจะยังไม่ชินแต่ว่าแต่ก็ใช้ง่ายอยู่
งั้นต้องหาไปใช้ครับ
หาไปใช้โอ้ก็ให้ไปยืมไปใช้ก่อนดี
บอกคุณเม้งเลย
ฝากคลิปนี้ถึงคุณเม้งนะคะ
เออใช่ใช่ฝากถึงคุณเม้งนะคะอยากยืมกล้องไปใช้เผื่อจะเป็นลูกค้า
ทริปหน้าไปอีกไหมคะ
ไปค่ะชอบค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
โอ้มันมากเลยชอบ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  <laughs> แล้วก็ได้เห็นโอ้โหคุณยาย90กว่าอย่างเงี้ยโอ้โหแกไม่เคยถ่ายรูปแล้วก็ ดีใจที่ได้มา
แต่พี่หานก็เคยไปทริปอื่นๆแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครั้งนี้ครั้งที่สองไปที่ครั้งที่แล้วที่น่าน มาที่นี่ก็เดี๋ยวปีหน้าที่ตากก็ถ้าไม่ติดอะไรเลยก็จะไปเหมือนเดิม
นี่ครับอาจารย์ว่างแล้วอาจารย์ครับเป็นไงครับปีนี้ครับ จะปิดคลิปแล้วอาจารย์ เห็นอาจารย์ยุ่งตลอดเลยไงเดี๋ยวมันจะกินเวลา
ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เรา ประสบความสำเร็จในการทำโครงการถ่ายภาพคนแก่ทั้งหมู่บ้านนี่ก็จะเป็นครั้งที่ 5 แล้วที่เป็นโครงการใหญ่นะครับแต่ว่าถามว่าโครงการนี้ดำเนินมากี่ปีแล้วถ้านับโครงการย่อยๆด้วยเป็นปีที่ 8 แล้วเป็นปีที่ 8 ก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ปีนี้ก็มีคนมาร่วมงานเยอะนะครับแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่พวกเราเห็นก็คือสมาชิกก็เดินทางมาช่วยกันมากขึ้นนะฮะแล้วก็เราเริ่ม มีการจัดระบบ ที่เป็นระเบียบมากขึ้น งานก็มีปัญหาเดี๋ยวลง
เห็นอาจารย์ control แต่เช้าเลยตรงนี้ตรงนี้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้
ใช่ใช่แต่ก็ยังมีปัญหานิดหน่อยครับยังมีปัญหาอยู่นิดหน่อยคิดว่าในปีถัดไปเราน่าจะแก้ได้
ครับ
ก็เพราะว่าในปีถัดไปมันยิ่งถ่ายเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะฮะ
อืม
ก็เป็นอะไรที่ประทับใจแล้วก็สนุกสนานอีกโครงการหนึ่งต้องขอบคุณ เพื่อนๆช่างภาพสปอนเซอร์แล้วก็ผู้รับโครงการก็คือคุณเจี๊ยบเนาะปีนี้เป็นปีที่เราดูแลผู้เฒ่าผู้แก่ได้ทั่วถึงมาก
ครับ
แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงาน ทั้งภาครัฐเนาะฝ่ายปกครองเพิ่นก็ออกมาเปิดงานให้เราแล้วก็
อืม
ผู้นำชุมชนก็ให้ความร่วมมือดีมาก
เมื่อกี้ นั่งรถไปผู้ใหญ่พาเข้านี่ใช่ฮะ
ๆใช่ไหมได้ออกไปตามตอนที่
ตามตอนนี้ไปถ่ายตามบ้านเลยครับ
นั่นแหละฮะนั่นแหละ
ขึ้นท้ายกระบะแล้วผู้ใหญ่พาเดินเข้าไปเลย
นั่นแหละ บางโครงการของที่พี่ไปทำอ่ะพี่ทำแบบนั้นอ่ะทั้งโครงการเลยเคยทำเยอะสุดคือถ่ายแบบที่พวกน้องไปเดินตามหมู่บ้านอ่ะ
ครับ
เป็น100 คนเลยนะ
อืม
ก็คือถ่ายแบบนั้น100 คนมันจะใช้เวลาเยอะมาก
ครับ
พี่เคยไปทำอยู่12 วัน ไปร่วมกับอบต.ถ่ายแบบนี้แหละ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นอยู่บนภูเขามันก็ไม่เร็วเราก็ใช้เวลาประมาณ12 วันในการไปเดินถ่ายสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเนาะน้องๆไปเห็นก็คือ เวลาเราไปถ่ายผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนอ่ะเราจะได้เห็นความเป็นอยู่ของท่าน ได้เห็นว่า บางผู้เฒ่าผู้แก่บางคนไม่มีคนดูแลด้วยนะ
อืม
บางทีเราไปเห็นก็จะบางท่านท่านก็ป่วยอย่างเงี้ยการที่พวกเราไปถ่ายภาพไม่ได้แค่เป็นกิจกรรมนะบางทีมันเป็นการไปให้กำลังใจ ไปให้ความสุข ไปเติมเต็มสิ่งที่ท่านขาดอ่ะ
ครับ
บางคนนี่ร้องไห้เลยนะคนเฒ่าคนแก่เวลาเราเอารูปไปให้หรือเห็นคนหนุ่มคนสาวไปห้อมล้อมอ่ะแกก็มีความสุขเนี่ยคือสิ่งที่ บางทีสิ่งที่เราให้มันเป็นแค่กรอบรูปเนาะมูลค่ามันมากแต่ว่า เขาเรียกว่ามันไปเติมเต็มความสุขอ่ะสิ่งที่ท่านได้อ่ะมันอิ่มเอมอ่ะทั้งผู้ให้และผู้รับ อย่างที่พวกเราไปเห็นนั่นแหละปีหน้าเราจะไปทำที่จังหวัดตากนะครับ มันจะเป็นโครงการใหญ่300 คนฝากช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับ
ถ้าโครงการคนแก่ทั้งหมู่บ้านเนอะเดี๋ยวปีหน้าเราเจอกันที่จังหวัดตาก เห็นอาจารย์บอกว่าเซตใหญ่กว่าเดิมเดี๋ยวเราดูกันแต่ทีนี้สำหรับวันนี้เห็นไหมเราเคลียร์เซตกันเรียบร้อยหมดแล้ววันนี้ทุกคนก็ได้รับความสุขนะผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ก็ได้รับความสุขได้รูปได้อะไรบางคนอาจจะเคยมีรูปหรือบางคนอาจจะไม่เคยมี เราก็เอาตรงนี้ไปให้เขาก็สำหรับวันนี้ก็สนุกสนานครับคิดว่าเป็นกิจกรรมจิตอาสาเราก็แบบไม่ได้แบบมาด้วยใจแหละคุณเม้งชวนเราก็มาก็ขอบคุณ Lumix Thailand ที่สนับสนุนกล้องให้กับโครงการให้กับพวกเราได้ใช้งานได้ทดลองใช้งานกันแล้วก็ขอบคุณ Sigma ที่ให้เลนส์ 17-40 ตัวนี้มาลองใช้
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่แจ็คที่เรามาโครงการถ่ายคนแก่ทั้งหมู่บ้าน
ก็เขาเรียกว่าไงผู้เฒ่าผู้แก่เนาะก็เขาก็รู้สึกยินดีแล้วก็ทำตามที่แบบขั้นตอนที่เราทำ แล้วก็แต่ละคนก็มารอเราด้วยซ้ำมาแต่เช้าอ่ะแล้วบางคนได้ภาพไปเขาก็รู้สึกดีส่วนพอเขาได้ภาพและความรู้สึกเขารู้สึกดีเราก็อิ่มเอมใจมีแรงทำต่อ
ทริปหน้าไปอีกไหมคะ
ไปครับ ไป ตาก แล้วพบกันที่ตากนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเนี่ยติดตามเพจเนี้ยใครดูคลิปเนี้ยก็มาดูเนี่ยติดตามเพจนี้
ใช่ ไปเห็นที่ไหนก็ติดตามอันนั้นน่ะ
ติดตามนะแล้วก็แชร์ด้วย เนี่ยนะโอเค
แล้วก็ฝากเจเราด้วย
ฝากเคเราด้วยนะ โอเคครับพอแล้วเดี๋ยว
เจอกันค่ะ
นะครับ ป๊าบ